สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวติดตั้งชุดแต่ง แอล จี สองร้อย ถ้าทุกคนพร้อมเราไปดูกันเลยครับ เรา ทำการใส่แข้งไปก่อนนะครับ โดยที่ ยังไม่ต้องใส่น็อตสองตัวสองตัวนี้เพราะว่าเราจะเอาไว้ยึดกันล้ม โอเค ใส่เข้าไปครับน็อตตัวที่สอง กับน็อตตัวล่าง ลูกค้าต้องง้าง โอเค ขั้นตอนต่อไป ใส่กันล้มด้านบน เสร็จแล้วเราก็มาใส่ข้างนี้ ข้างนี้จะมีแกนด้วยนะครับ ใส่เข้าไป นี่อย่างนี้
ขั้นตอนนี้จะใส่น็อตด้านบนเบอร์สิบสอง
น็อตด้านบน
แล้วใส่น็อตเบอร์สิบล็อก ขากันล้มไว้ด้านล่างเป็นอันว่าเสร็จสิ้น
ข้างนี้มีน็อต โอเค มาตัดก่อนตัดก่อนปึ๊บหน้าเสร็จแล้วเราจะมาต่อกันด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็ง่ายๆเลย ใส่เข้าไปชึบ ง่ายๆไม่เรื่องมากครับ